ดริปกาแฟยังไงให้ง่ายและอร่อย Overdose EP นี้จะมาทำให้ดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องการดริปกาแฟยังไงให้อร่อยนั้นนะครับผมขอมาอธิบายเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับรูปแบบการสกัดกาแฟซะก่อนครับโดยปกติแล้วนะครับเราจะแบ่งรูปแบบการสกัดกาแฟออกเป็น 2 แบบหลักๆ อย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกัน นั่นก็คือเอสเปรสโซ่กับฟิลเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งการสกัดแบบเอสเปรสโซ่เนี่ยเราก็จะใช้เครื่องชงหรือว่า espresso machine นะครับในการสกัดกาแฟออกมาครับด้วยรูปแบบการใช้แรงดันสกัดออกมาได้เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ที่มีความเข้มข้นนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาช็อตเอสเปรสโซ่ที่ได้นั้นนะครับผมนำไปปรุงแต่งเครื่องดื่มต่อๆไป ส่วนการสกัดแบบฟิลเตอร์นั้นนะครับผมก็จะเป็นการสกัดที่เรียกว่าเป็นการเรียกรวมๆและกันของรูปแบบการสกัดรูปแบบนี้นะเพราะว่าชื่อจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถูกกำหนดตามเครื่องที่เราใช้ในการสกัดนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็น drip AeroPress French press อะไรต่างๆ แบบนี้ ซึ่งรูปแบบของการสกัดแบบฟิลเตอร์นั้นนะครับผมจะเน้นไปในเรื่องของการแช่สกัดหรือว่าการไหลผ่านนั่นเอง อย่างเช่นรูปแบบของการดริปนี่ก็คือรูปแบบการสกัดที่เราจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมว่ามีแยกย่อยเป็น 2 ประเภทแบบนี้โอเคครับทีนี้เราทำความเข้าใจในเรื่องของรูปแบบการสกัดกันมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเตรียมดริปกันดีกว่าครับผมว่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดริปนะครับแบบแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ dripper นั่นเองนะครับผมซึ่ง dripper นั้นนะครับผมก็มีหลากหลายวัสดุหลากหลายรูปทรงนะครับซึ่งแต่ละรูปทรงแล้วก็แต่ละวัสดุนั้นเนี่ยก็ส่งผลในการสกัดกาแฟที่แตกต่างกันออกไป ก็ไว้รอติดตามใน EP ต่อๆไปของ Overdose กันละกันนะครับผมว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้ dripper ที่เป็นของ Bluekoff นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมโถรองดริปนั่นเอง ซึ่งจะเป็นภาชนะที่ใช้ในการรองน้ำกาแฟที่เราสกัดลงมาแล้วเรียบร้อยจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้ ผมก็เลือกเป็นเอียกแบบนี้จะได้เทใส่แก้วง่ายๆนะครับการที่ใช้ในการดริปกาแฟนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าจะให้ง่ายในการดริปจริงๆนั้นนะครับปัจจัยที่เราจะต้องดูเป็นพิเศษในการเลือกกาที่จะมาทำการดริปเลยนั่นก็คือลักษณะของพวยกาตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าใช้พวยกาที่มีความเรียวเล็กแบบนี้นะครับผมเราก็จะสามารถควบคุมน้ำได้ง่ายมากขึ้น ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับส่วนใครที่ควบคุมน้ำได้แล้วนะครับผมจะใช้กาลักษณะไหนแบบไหน อันนี้ก็สุดแล้วแต่ได้เลยนะครับต่อมานะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะครับผมนั่นก็คือเครื่องบดกาแฟนั่นเองก็ถ้าใครจะใช้เป็นเครื่องบดแบบไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่อย่างวันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเจ้าเครื่องบดมือคอมมานเดนเต้ตัวนี้ถ้ากาแฟเราสดใหม่แล้วก็บดก่อนชงเนี่ยเราจะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเราเลยต้องมีเครื่องบดพกติดตัวไว้แบบนี้นั่นเองนะครับผมส่วนถ้าใครที่ไม่มีเครื่องบดก็สามารถนะฮะให้ทางร้านกาแฟที่เราซื้อเมล็ดเนี่ยให้เขาบดให้ก็ได้เสร็จแล้วเราก็นำกาแฟที่บดแล้วนั้นมาใส่ในพวกภาชนะสุญญากาศไว้จะได้ยืดอายุกาแฟของเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับผมอันนี้อุปกรณ์สำคัญที่ไม่ควรขาดเลยนะฮะนั่นก็คือตาชั่งนั่นเองเราควรจะต้องใช้ตาชั่งที่มีลักษณะสเกลแบบว่าสัก1กรัมอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการชั่งตวงวัดเพื่อเพิ่มความแม่นยำต่างๆในการชงนั่นเองนะครับถ้ามีเนี่ยก็จะควบคุมปัจจัยต่างๆได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ง่ายต่อการฝึกซ้อมของเราด้วยซึ่งถ้าตาชั่งของเรานั้นมีนาฬิกาจับเวลาด้วยเนี่ยเรียกได้ว่า perfect เลยนะฮะต่อมานะครับผมกระดาษกรองนั่นเองนะครับซึ่งกระดาษกรองเนี่ยก็จะมีหลักๆ2สีมีสีน้ำตาลกับสีขาวซึ่งจริงๆแล้วความแตกต่างก็ไม่มีอะไรเลยครับก็แค่ฟอกสีกับไม่ฟอกสีเท่านั้นเองก่อนที่เราจะดริปเนี่ยเราก็ทำการลวกกระดาษก่อนอยู่แล้วเนาะถ้าใช้กระดาษที่เป็นสีน้ำตาลยังไม่ได้ฟอกสีมาเนี่ยกลิ่นต่างๆนะครับอาจจะเยอะนิดหน่อยเวลาเราลวกกระดาษก็ใช้เวลาในการลวกเขานานหน่อยเท่านั้นเองครับพออุปกรณ์พร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก็คือปัจจัยในการสกัดกาแฟนั่นเองปัจจัยในการสกัดกาแฟมีหลักๆเลยก็คือเรื่องของ brewing ratio อัตราส่วนระหว่างผงกาแฟและน้ำที่เราใช้ในการสกัดกาแฟนั่นเองนะครับอย่างเช่นโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้อัตราส่วน1ต่อ15นั่นก็คือกาแฟ1ส่วนต่อน้ำ15ส่วนถ้าผมใช้กาแฟ20กรัมน้ำออกมาก็คือ300 ml นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้า brewing ratio นี้นะครับก็จะมีผลในการสกัดรสชาติของกาแฟของเราอย่างมากเลยทีเดียวครับซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยน brewing ratio นะครับผมให้รสชาติของกาแฟนั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้นั่นเองครับปัจจัยต่อมานะครับนั่นก็คือ grind size หรือว่าลักษณะของผงกาแฟนั่นเองเป็นเรื่องของความหยาบความละเอียดของผงกาแฟนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่เราต้องการว่าจะต้องใช้ grind size แบบไหนรวมไปถึงลักษณะของ dripper ก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับผมแต่โดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราจะสกัดกาแฟในรูปแบบของฟิลเตอร์เนี่ยก็มักจะใช้ความละเอียดของผงกาแฟพอๆกับขนาดของน้ำตาลทรายนั่นเองครับอีกปัจจัยต่อมานะครับผมนั่นคือ water temperature แล้วก็ extraction time นั่นเองนะครับนั่นก็คืออุณหภูมิน้ำที่ใช้ในการสกัดครับถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะครับผมก็คือถ้าน้ำที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะสกัดสสารต่างๆที่อยู่ในผงกาแฟออกมาได้มากกว่าน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนั่นเองนะครับแต่ครับผมยังมีตัวแปรอีกหนึ่งปัจจัยที่มาควบคุมเรื่องของอุณหภูมิของน้ำนั่นก็คือระยะเวลาในการสกัดนั่นเองนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่เราดริปกาแฟเนี่ยระยะเวลาในการสกัดก็จะสักประมาณ2นาทีครึ่งถึง3นาทีอุณหภูมิที่ใช้ก็ประมาณ93องศา นะครับก็สามารถนำไปลองปรับใช้กันดูได้ ว่าจะใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ในการสกัดนะครับตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะครับผมแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของการสกัดกาแฟแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันเลยดีกว่าครับซึ่งกาแฟที่เราจะนำมาชงในวันนี้นะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยครับเป็นไทยอาราบิก้า honey process นะครับผมซึ่งวิธีในการชงที่เราจะมาใช้กันในวันนี้นะครับเป็นวิธีของคุณเทสึคาซิยะครับผมหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อวิธีคือ 4:6 Method นั่นเองมาปรับใช้นะครับผมในการชงกาแฟของเราในครั้งนี้ครับอันดับแรกนะครับเราก็ควรที่จะต้องลวกกระดาษซะก่อนนะครับ ซึ่ง dripper ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมก็เป็น dripper ของ Bluekoff นั่นเองนะครับ พับกระดาษใส่ลงไป ทำให้เรียบเนียน เดี๋ยวลวกกระดาษก่อน โอเค ตั้งอุณหภูมิน้ำไว้ที่ 93 องศานะครับ โอเคเตรียมตาชั่งให้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้น้ำอุณหภูมิได้แล้วนะครับเราจะใส่ผงกาแฟที่บดแล้วลงไปนะครับใส่ลงไปเลย นี้นะครับเราจะใช้กาแฟ 20 กรัมนั่นเองนะครับผม เสร็จแล้วกดแทให้เป็นศูนย์ใหม่นะครับสำหรับวิธีในการชงขั้นตอนนี้เนี่ยง่ายๆคือเราจะแบ่งน้ำออกมาเป็น2ส่วนที่ใช้ในการชงนะครับผมและใช้การเทน้ำทั้งหมด5 ครั้งด้วยกันโดยที่น้ำในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการสกัดเอารสชาติต่างๆของกาแฟออกมาส่วนน้ำในส่วนที่2หรือว่าการเทครั้งที่3 4 5นั้นเนี่ยก็คือการสกัดเอาความเข้มข้นของกาแฟออกมานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ช่วงแรกนะครับผมเราทำการ blooming หรือ pre-infuse เขาก่อนนะครับผมด้วยน้ำ 40 ml นะฮะ โอเคครับผมซึ่งในการ blooming ต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็จะเป็นการทำให้กาแฟนั้นนะครับผมชุ่มให้พร้อมเตรียมตัวในการสกัดให้ทั่วทั้ง dripper เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นการสกัดเอา acidity ต่างๆความเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เริ่มรินน้ำที่2อีก 70 ml นะฮะ ก็จะเป็น 110 ml ครับ น้ำต่อมานะครับผม อีก 70 ml ครับ ก็จะเป็น 180 ml นั่นอุ้ย 180 ml นั่นเองนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้อีก 30 วินาทีนะครับผมพอครบ 1 นาทีครึ่งต่อมานะครับผมก็รินน้ำเพิ่มอีก 50 ml ครับ แล้วพอครบ2นาทีนะฮะเราก็จะรินอีก50 ml ครับแล้วก็รอจนถึง2นาทีครึ่งแล้วก็ยก dripper ออกได้เลยครับ ปึ๊บ โอเคครับ2 1ชิง ตอนนี้นะฮะเราก็ได้กาแฟดริปหอมๆแสนอร่อยของเรามาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ หวานอร่อยเลยทีเดียวนะสำหรับวิธีนี้นะครับผมการที่เราให้การเทน้ำครั้งที่3นั้นนะครับมีปริมาณน้ำที่เยอะหน่อยเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเราต้องการที่จะรีดความหวานของน้ำตาลที่อยู่ในผงกาแฟออกมามากขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่น้ำที่4และที่5เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติกาแฟต่อไปนะครับซึ่งถ้าใครกินแบบนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเข้มข้นจังเลยเราอยากจะเจือจางความเข้มข้นนี้ลงหน่อยนะครับผมก็สามารถปรับวิธีได้ครับโดยการที่ปรับเหลือการเทน้ำทั้งหมด4ครั้งได้ครับโดยครั้งที่3และครั้งที่4นั้นเนี่ยให้ใช้ปริมาณน้ำที่90 ml เท่าๆกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ใช้เวลาเท่าเดิมก็คือ2นาทีครึ่งเราก็จะได้กาแฟที่มีความเข้มข้นเจือจางลงมานั่นเองนะครับผมก็สามารถลองไปปรับใช้กันได้นะครับกับวิธีนี้นะฮะหลังจากที่เรานะครับได้ลองดริปนะฮะกาแฟในวิธีของเทสึคาซึยะนะครับผมใน 4:6 method ที่เราได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วเล็กน้อยมาลองใช้กับกาแฟไทยของเราดูเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยทุกๆคนก็น่าจะทราบขั้นตอนที่ทำให้การดริปกาแฟของเรายังไงให้อร่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่งขั้นตอนต่างๆนะครับหรือว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยทุกคนสามารถนำไปลองปรับใช้กันได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ brewing ratio นะครับ grind size อุณหภูมิน้ำจำนวนครั้งในการเทน้ำต่างๆเนี่ยก็สามารถลองไปปรับใช้เพื่อหารสชาติที่ตัวเองชื่นชอบได้ครับผมแนะนำว่านะฮะอยากจะให้ควบคุมทีละปัจจัยทีละปัจจัยไปนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยงงแย่เลยเท่านี้นะครับก็สามารถที่จะดริปกาแฟยังไงให้อร่อยได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีแบบไหนก็แล้วแต่นะครับมันไม่มีถูกผิดครับเพียงแค่ได้รสชาติกาแฟที่อร่อยถูกปากเราแค่นั้นเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจแล้วนั่นเองนะครับยังไงนะฮะก็ฝากติดตามรายการ Overdose เอาไว้ด้วยนะครับผมถ้ามีคอมเมนต์ติชมแนะนำยังไงก็สามารถพิมพ์มาได้ทุกช่องทางของ Bluekoff เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากติดตามใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ